โอ้ มาถึงขั้นตอนของการลงสีครับ เนี่ยรายละเอียดแล้วก็ต้องใส่ความเป็นมิติลงไปในตัวพื้นผิวของตัว เจ้ามังกรตัวนี้นะครับ น้องๆคนไหนที่อยากจะได้ไอตัวแกะสลักนะฮะแกะสลักดินน้ำมันแบบนี้นะครับ หรือว่าสีน้ำเอาไว้สำหรับลงสีเนี่ยนะครับ ก็สามารถคลิกดูในตะกร้าได้ เดี๋ยวพี่จะแปะไว้ให้แล้วกันนะครับ อีกหนึ่งตัวช่วยนะครับ นวัตกรรมใหม่ล่าสุดนี่ก็คือตัวเครื่องพิมพ์ ทรี ดี นะครับ เพื่อให้เกิดความสมจริงมากยิ่งขึ้นครับ ถ้าที่บ้านครับใครที่มีเครื่องพิมพ์ ทรี ดี เนี่ยหรือแค่มีไอเดียคุณก็สามารถผลิตชิ้นงานออกมาให้สมจริงสมจังได้แล้วนะครับ มาถึงขั้นตอนของการทำฉากครับ เพื่อจะเอาตัวมังกรเนี่ยเข้าไปอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ และดูสมจริงครับ คลิปก่อนครับคุณผู้ชมช่องเราบอกต้องว่างมากๆเนาะถึงจะทำได้ จริง ๆ แล้วพวกนี้ทำเป็นอาชีพเลยนะครับ สามารถทำเสร็จแล้วขายงานพวกนี้ได้ด้วยนะครับ ดังนั้นดูจบครับ ใครที่คิดว่าผลงานชิ้นนี้ราคามูลค่าเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามา